แรนดอมอีกนานไหมคะ กว่าเขาจะเลิกกลัวนะคะ เลิกที่จะอยู่ในความรู้สึกเดิมๆกลัวความรัก และก็มาเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณนะคะ กดห้าปุ่มด้านหน้าเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนแล้วก็กำลังใจด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่เอาแต่ใจนะ ไม่ได้อะไรที่ตัวเองอยากได้ก็ไม่เอา เรื่องเยอะแล้วก็เรื่องมากไง เป็นคนที่อาจจะอยู่ในชาวธาตุน้ำก็ได้ แต่เขาอะเวลาที่เขาไม่งี่เง่าอะเขาก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะ มีคนชอบเขาเยอะ แต่ตัวคุณอะตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณชัก ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วอะมันชักไม่ไหวแล้วอะคือมันนานเกินไปแล้ว คุณทั้งรอทั้งเหน็ดเหนื่อยกับเขามามากมายแล้วนะ แต่เอาเข้าจริงอะมันยังเชื่อมโยงกันในด้านความรู้สึกเลย พอคุณเริ่มที่จะไม่ไหว เริ่มที่จะไม่สนใจ เขาก็ดึงคุณกลับไปกลับไปในที่เดิมทุกครั้งเลย หรือตัวเขาอะเดวิลอะอาจจะอยู่ในช่วงที่ว่ายังข่มใจอยู่ เออ ก็คือมีความต้องการนั่นแหละ แต่ก็คือมีความกลัวแฝงอยู่ และทีนี้เข้าคอนเทนต์อีกนานไหมอะกว่าเขาจะชนะความกลัวในใจเขานะคะ สามไม้ ก็ตีว่าประมาณ นับจากนี้ไปไม่เกินสามเดือน นะ คงไม่สามปีอะสามปีก็ไปเหอะนะ จะไปทำอะไรก็ไปเหอะนะ ไม่ต้องไปสนใจแล้ว น่าจะใช่นะ ตอนนี้เขาก็คืออยู่ในช่วงที่เป็นแบบ กำลังข่มจิตข่มใจอยู่ ต่อสู้อยู่ อ่ะ จะไม่กลัวแล้ว เพราะอะไรอ่ะ เพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าถ้าเขาขืนเป็นแบบเนี้ยนะ คุณคงไม่อยู่แน่ และอีกอย่างก็คือเขารู้สึกผูกพันกับคุณไง เขาไม่สามารถที่จะอยู่โดยไม่มีคุณได้ ที่คุณอาจจะมองว่าเขาอ่ะช้าแล้วก็เลื่อยเปื่อย แล้วก็ไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้น ไปกว่านี้เลยอ่ะ จะอยู่อย่างเงี้ยไปนานๆอ่ะ คงจะไม่ใช่คุณแน่ แล้วโชคชะตาก็นำพาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มหมุนกลับมา จริงๆด้วย Two of Cups ได้ทำให้เขาอ่ะคนเนี้ยกล้าอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นคนที่ อยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณในรูปแบบที่คุณต้องการไง และทีนี้ตัวคุณอ่ะจะเป็นไง ตัวคุณก็เริ่มที่จะตั้งดาบแล้ว หรืออาจจะเป็นในช่วงที่ตัวคุณเริ่มมีความรู้สึกว่า มันเลยเวลานั้นมานานแล้วอะเวลาที่คุณต้องการอะอืม ช่วงเวลาต้องการอะแล้วเวลานี้มาคุณอาจจะหมดความต้องการในความหมายคือเหมือนกับเวลาเราอยากกินอะไรมากๆใช่ไหมเราก็ลุ้นลุ้นเมื่อไหร่จะได้กิน แต่พอมันนานนานนานไปมันก็หายยาก แล้วก็มีความต้องการไปกินอย่างอื่นแทนละอืมแต่สุดท้ายไพ่เดอะซันเกิดขึ้น ก็ฝืนใจตัวเองไม่ได้เหมือนกัน สุดท้ายก็รักกัน มีโอกาสมีลูกร่วมกันด้วยนะไพ่เดอะซันอะนะคะ